ราคาทองคำแท่ง 96.5 นะคะ ขายออก 33,050 บาท รับซื้อ 32,950 บาท ทองรูปพรรณค่ะ ขายออก 33,550 รับซื้อ 32,351 บาท 44 สตางค์ค่ะ
สนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมป่วนสนุก
พูดคุยกันวันนี้นะคะกับคุณจรณเวท ศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิริสอยู่ในสายแล้วคุณจรณเวทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวครับ
ราคาทองคำเหวี่ยงขึ้นแรงลงแรงมากๆเลยตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาอยากฟังมุมมองคุณจรณเวทมากเลยประเมินสถานการณ์และแนวโน้มยังไงต่อคะ
ครับณช่วงเดือนที่แล้วนะฮะราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะฮะจากสถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางอิสราเอลฮามาสนะฮะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยความรุนแรงเนี่ยนะฮะเริ่มลดลงแล้วนะฮะในขณะที่ทองคำเนี่ยก็ได้ซึมซับประเด็นตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับและระหว่างทางนะฮะสิ่งปัจจัยเชิงลบที่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วต้องบอกว่า
ค่ะ
ก่อนที่จะ ถึงการประชุมเฟดนะฮะมีเจ้าหน้าที่เฟดค่อนข้างที่จะหลายรายอยู่เหมือนกันนะฮะแสดงความคิดเห็นในเชิงสนับสนุนเฟดเนี่ย ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อ
ค่ะ
สกัดเงินเฟ้อนะเพราะเขามองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยแข็งแกร่งนะอย่างตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ก็ออกมาขยายตัว 4.9% นะครับแล้วก็ เมื่อวันค่ำคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอโรมพาเวลนะก็ กล่าวนะฮะในงานเสวนาของ IMF นะฮะว่าเรายังคงมีความมุ่งมั่นในการบรรลุการใช้นโยบายการเงินที่มีความเข้มงวดนะเพื่อที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยลดลงสู่ระดับ 2% ประเด็นตรงนี้นะฮะต้องบอกว่าส่งผลลบต่อราคาทองคำค่อนข้างเยอะและในเชิงปัจจัยทางเทคนิคนะครับตั้งแต่หลุด 1,980 เหรียญจะสังเกตเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะกลับไปยืนนะอยู่ในระดับนั้นได้อีกเลยนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะรับปัจจัยเชิงลบซะมากกว่าครับผม
ค่ะ แบบนี้คุณจรณเวทมองว่ามีโอกาสที่จะลงไปถึงไหนถ้ากรณีที่มีปัจจัยลบเข้ามากระทบอีกอะคะ
ณสัปดาห์นี้นะครับเรามองบริเวณ แนวรับหรือเป้าหมายทางด้านล่างเนี่ยมองที่ 1,920 ถึง 1,910 เหรียญนะครับส่วนแนวต้านทางด้านบนเนี่ยมองที่ 1,960 1,965 เหรียญนะซึ่งไฮไลท์สำคัญสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะส่งผลทำให้ระหว่างสัปดาห์ทองคำ
ค่ะ
อาจจะ rebound ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลข
ค่ะ
CPI สหรัฐตัวเลขยอดค้าปลีกตัวเลขประกันการว่างงานของสหรัฐอาจจะทำให้ราคาทองคำ rebound แต่ถ้า rebound ไม่พ้นบริเวณ 1960 1965 ผมมองว่าเป็นจังหวะในการ rebound เพื่อ short นะครับสำหรับใครที่เทรด
อ
Gold Online Future นะครับส่วนปัจจัยเชิงลบสัปดาห์นี้ก็ยังพอมีก็คือตัวเลขเงินเฟ้อของอังกฤษซึ่งคาดว่าน่าจะออกมาปรับตัวลดลงครับผม
ื ม แล้วถ้าราคาทองไทยล่ะคะบวกกับเรื่องของค่าเงินบาทด้วยประเมินยังไงแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
สำหรับทองไทยเนี่ยต้องบอกว่า ก็ปรับตัวลดลงมาแต่ปรับตัวลดลงมาเนี่ยน้อยกว่าราคาทองคำในตลาดโลกนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
ค่าเงินบาทเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอ่อนค่า 1.27% นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เน็ตโดยภาพรวมแล้วเนี่ยราคาทองคำในประเทศก็ยังปรับตัวลดลง
อืม
0.6% ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอ ดูมุมมองนะที่ดูปัจจัยที่เข้ามากระทบแล้วบวกกับอาการที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยผมมองราคาทองคำแท่งในประเทศเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการ rebound นะซึ่งมองเป้าหมายแถวๆ 33,600 บาทนะฮะแต่ไม่แนะนำซื้อนะ
อ่า
จะแนะนำว่าใครมีของอยู่นะหาจังหวะ rebound ตัวระหว่างสัปดาห์เนี่ยในการทยอยขายออก นะครับส่วนืเป้าหมายทางด้านล่างเนี่ยมองที่
อ ม
32,700 บาทครับผม
ก็คือถ้าใครรอซื้อคือรอซื้อที่เป้านี้ถูกไหมคะคุณจรณเวท หรือว่าไม่ซื้อเลย
32,700 ยังไม่ซื้อนะฮะแต่อาจจะ
อ๋อ
มองว่าเนี่ยคือระยะวิ่งกรอบของการวิ่งของสัปดาห์นี้ครับ
แล้วสำหรับคนที่มีคำถามว่าที่ราคาเคยไปพีคๆอะ 34,000 จะใกล้ๆ 35,000 เรามีโอกาสจะเห็นอีกไหมคะคุณจรณเวทจะตอบยังไงคะ
ผมมองว่าค่อนข้างยากแล้วนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ปัจจัยในเรื่องของตะวันออกกลางความแรงในตะวันออกกลางที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเมื่อรอบของเดือนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจืดจางลงไปเยอะเลย
อ
ในขณะที่ปัจจัยลบในเรื่องของ
ื ม
การแสดงความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดในหลายๆท่านนะครับรวมถึงคุณเจอโรมพาเวลเนี่ย
ค่ะค่ะ
มาในแนวทางที่ ไม่ปิดโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะคุณจรณเวทวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะถือว่าชัดเจนนะคะคุณผู้ชมแนวโน้มปัจจัยที่อาจจะส่งผลต่อราคาทองคำแล้วก็รวมไปถึงคำแนะนำด้วยคุณจรณเวทย้ำชัดเดี๋ยวทวนอีกรอบนึงนะคะแนวรับของตัว Spot Gold 1,920 1,910 แนวต้าน 1,960 1,965 คุณจรณเวทบอกว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสที่ทองจะ rebound ค่ะแต่ให้อาศัยการ rebound นั้นเพื่อเปิด short position หรือการทำกำไรขาลงนะคะในขณะที่ราคาทองแท่งคุณจรณเวทให้แนวรับไว้ที่ 32,700 แนวต้าน 33,600 บาทถ้าขึ้นมาแถวๆบริเวณแนวต้านแนะนำให้อาจจะพิจารณาขายทำกำไรออกไปก่อนเพราะว่าปัจจัยที่เคยหนุนทองคำอย่างความขัดแย้งมันเริ่มจืดจางแล้วก็บางเบาไปค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ